ผม Stylenot และนี่ครับที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำอำเภอควนโดนด้วยนะครับทุกคน
ขอต้อนรับเข้าสู่ศูนย์เรียนรู้สบกศูนย์เพื่อประสิทธิภาพผลผลิตสินค้าการเกษตรอำเภอควนโดนหรือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเก่านะครับประจำอำเภอควนโดนนะครับผมเป็นประธานศูนย์นายสาและบัตรประจอนะครับก็ขอต้อนรับนะครับ มาแนะนำนะครับกิจกรรมภายในศูนย์นะครับตามไปดูเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
ครับ ก็คือการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ
อันนั้นคือเป็นที่เลี้ยงผึ้งเลยใช่ไหมครับข้างในนั้น
ที่ เลี้ยงผึ้งที่เป็นกล่องเป็นกล่องที่เลี้ยงผึ้งโพรง
นี่ครับเป็นที่เลี้ยงผึ้งทั้งหมดเลยครับมีอยู่หลายกล่องเลยนะครับทุกคน
มาดูรังนี้
นี่นะครับรังผึ้ง
ที่แม่ที่ทหารมันออกมา ข้างนอกก็คือว่าหมายถึงว่ามันมีน้ำผึ้งอยู่แล้วนะครับมันก็มาเฝ้าประตูนะครับ แล้วก็สังเกตก็คือมันออกมารักษาหน้าประตูเยอะๆนะครับทีนี้ประโยชน์จากน้ำผึ้งเนี่ยเราก็ขายได้ขวดละ500นะครับแล้วก็ประโยชน์ที่มากกว่านั้นก็คือช่วยผสมเกสร ให้ผลไม้ออกลูกดีติดลูกดก ก็ทำให้ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ
นี่ครับ ที่มาเฝ้าหน้ารังแบบนี้ก็คือ
คือมีน้ำผึ้งแล้วที่เราเดินอยู่ในนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าธนาคารต้นไม้นะครับ
มีน้ำผึ้ง อ๋อครับ
ธนาคารต้นไม้ก็หรือว่าทีแบงค์หรือธนาคารต้นไม้ต้นนี้ก็คือต้นพะยอมนะครับต้นนี้ปลูกมาประมาณอายุประมาณ10 ปีนะครับ
โอ้สูงมากเลยครับ
ก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับก็มีตะเคียนทองพะยอมจำปาทองแล้วก็มะฮอกกานีแล้วก็มีไม้พะยูงด้วยนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ 1,000 ต้น
โอ้เยอะมากเลยครับ
ครับก็ปลูกผสมผสานมีมะพร้าวน้ำหอมมีจำปาดะนะครับ มีจำปาดะที่นี่มีชื่อเสียงนะครับ มีชื่อเสียงเคยผ่านการประกวดงานจำปาดะมา2 ปีซ้อนนะครับได้รับรางวัลที่1อย่างเช่นต้นนี้ก็คือต้น ชื่อว่านะครับ ต้นนี้ชื่อว่าสายพันธุ์สตูลสีทองนะครับสายพันธุ์สีทองนะครับ
นี่ครับ
ผ่านการประกวดรางวัลที่1ประจำงานจำปาดะของดีเมืองสตูลปี 2554 นะครับแชมป์ปี 54 และก็ปี 60 นะครับ
ได้2 ปีเลยนะครับทุกคน
ส่งไป2 ปีก็ได้ทั้ง2 ปีนะครับ
ต้นใหญ่มากเลยครับ
ต้นใหญ่นะครับตอนนี้ปีนี้ลูกรู้สึกจะน้อยมากนะครับเพราะว่า สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยแต่ก็ด้วยความใหญ่ของต้นก็ ความจุอยู่ที่ประมาณ200 ลูกแต่ปีนี้อยู่ประมาณสัก 60-70 ลูกนะครับ
ก็ยังเยอะอยู่ครับต้นนี้กี่ปีแล้วครับ
ก็ยังเยอะ ต้นนี้อายุประมาณ15 ปีนะครับ15 ปีสายพันธุ์นี้มาจากอินโดนีเซียนะครับสายพันธุ์จากต้นตระกูลผมนะครับ
ประดับพันธุ์สตูลสีทองนะครับทุกคน
ต้นเดียวต้นแรกของประเทศไทยนะครับพันธุ์สายพันธุ์นี้นะครับ
เป็น โอ้นี่เป็นต้นแรกเลยนะครับทุกคนของประเทศไทยครับ
สายพันธุ์นี้ก็คือมีต้นแม่ต้นเดียวเลยนะครับต้นแม่ต้นเดียวก็คือต้นนี้แหละนะครับ
โอ้นี่เลยครับทุกคน
เป็นต้นแรกจำปาดะสตูลนี่มันมีอยู่7สายพันธุ์ที่ได้รับใบรับรองนะครับได้การันตีที่มีชื่อเสียงนะครับของจำปาดะเมืองสตูลก็มี พันธุ์สตูลสตูลสีทองวังทองพญาวังน้ำดอกไม้ดอกโดนและทองเกษตรนะครับ
ครับ
7สายพันธุ์นี้ก็เป็นที่รู้จักนะครับเป็นที่รู้จักหนึ่งในนั้นก็คือสตูลสีทองนะครับสตูลสีทองก็คือต้นนี้
ต้นใหญ่มากครับความจุประมาณ200ลูกนะครับทุกคนอายุประมาณ 15 ปี
ต้นใหญ่ ประมาณ 200 กว่าลูกนะครับเต็มที่แต่ปีนี้มันเป็นน้อยครับเป็นน้อยแต่เป็นไม่เป็นไรถ้าเป็นน้อยก็ลูกก็โตขึ้นสมบูรณ์ขึ้นคุณภาพดีขึ้น ก็เป็นฐานเรียนรู้ที่3ปศุสัตว์นะครับ
นี่ครับฐานปศุสัตว์นะครับเป็นฐานที่ 3นะครับ
สัตว์ก็คือการเลี้ยงเป็ด เทศนะครับการเลี้ยงเป็ดเทศการลดต้นทุนในการเลี้ยง เราก็เอาสาคูนะครับ สาคูก็คือแป้งที่เป็ดกำลังกินอยู่นะครับส่งไปที่เป็ดกำลังกินอยู่ นี่ก็คือการลดต้นทุนนะครับลดอาหารนะครับ
นี่เลยครับ นี่เป็นสาคูใช่ไหมครับ
นะครับสาคูนี่เป็น มันเป็นอาหารของเป็ดนะครับแล้วก็สามารถลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับเพิ่มผลผลิต แล้วก็มีคุณภาพเพราะว่าเป็นอาหารที่ปลอดภัยนะครับเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ใช้อาหารที่มีอยู่ในชุมชนนะครับมาลดต้นทุนในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ
นี่เลยครับ นี่ครับเป็ดเยอะมากเลยครับทุกคน โอ้เยอะมาก
นี่ไก่นี้เป็นไก่ป่านะครับแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ตัวเล็ก
จะให้ข้อมูลเพิ่มนิดหนึ่งเรื่องไก่ป่านะครับ
ครับผม
ไก่ป่าเป็นไก่ที่ลูกผสมระหว่างไก่บ้านกับไก่ป่านะครับ ทีนี้จุดเด่นลักษณะเด่นของไก่ป่าก็คือว่า ต้านทานโรคแข็งแรง แล้วมีสรรพคุณนะครับทางอาหารและยานะครับ เป็นประเภทที่ มีฮอร์โมนและก็ มีความโดดเด่นก็คือมันแข็งแรงนะครับถ้ากินไก่ป่าแล้วแข็งแรงคือ ผมสังเกตนะครับว่าตอนเย็นนะครับไก่ป่าขึ้นนอนบนต้นไม้นะครับ สามารถบินดิ่งขึ้น90องศานะครับ
แข็งแรงมากเลยนะครับ
ขณะที่ไก่อื่นถ้าไม่ได้ไก่บ้านต้อง45องศาถึงจะบินขึ้นได้แต่ไก่ป่าบินขึ้นเหมือนคอเลยนะครับ ดิ่งตรงเลยนะครับก็ข้อนี้ก็คือ เป็นข้อสังเกตว่าไก่ป่าแข็งแรงทนทาน
แข็งแรงมากจริงๆเลย
นะครับ มันจะขึ้นต้นไม้ในช่วง6:30 6:30 6 โมงเย็นนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาดูความเพลิดเพลินของไก่ป่านะครับ ไก่ป่าขึ้นดิ่งขึ้น 90 องศานะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดก็ประมาณ100 กว่าตัวนะครับ
อืม
ต่อไปในเมื่อ 100 ตัวเกิดไปนี่มันจะได้เป็นพันนะครับ
ใช่ครับ
พอเป็นพันปุ๊บต่อไปเราก็เพิ่มเมนูไก่ป่านะครับ
อืม
เป็นอาหารต้มสมุนไพรไก่ป่านะครับ อีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับเราจะ
อีกประมาณ3-4 เดือนสามารถมาทานได้เลยนะครับทุกคน
นะครับ เราจะเพิ่ม เมนูต้มสมุนไพรไก่ป่านะครับ
อืมน่าทานมากเลยครับ
ที่นี่ครับ
อันที่แยกมาอยู่ตรงนี้คือยังไงครับ
ตัวนี้อันนี้มันเกเรมันออกไป บนถนน ก็เลยเปลี่ยนนิสัยมันใหม่ปรับทัศนคติ
อืม วันนี้เป็ดโดนปรับทัศนคตินะครับทุกคน ดื้อเกินโดนจับขังเลยครับ
กว่า ตัดสิน2 อาทิตย์นะครับ จนกว่ามันจะเข้าสู่ปกติ
อืม นี่ครับตรงนี้จะเป็นลูกเป็ดนะครับทุกคน ตัวเล็กตัวน้อยอยู่เลย สีเหลืองสวยมาก
เราเป็น ออแกนิกนะครับเรา
นี่จะลงปุ๋ยหมักที่ทำเอง
ไม่นำเข้าจากภายนอกเลยนะครับ เราก็เอามูลไก่เอามูลเป็ดเนี้ยมาทำปุ๋ยนะครับมาทำปุ๋ย
อืม
แล้วก็สร้างความหมุนเวียนเกื้อกูลกันภายในสวน ถึงได้ชื่อว่าออแกนิกเกษตรอินทรีย์ไง
อืม สุดยอดมากเลยครับ
เป็นเกษตรอินทรีย์ใบแรกของจังหวัดสตูลที่ได้ไปรับรองจากกรมวิชาการเกษตรมีบ่อปลาอยู่ทั้งหมด8บ่อนะครับ
อืม
เป็นการประมงน้ำจืดนะครับ
ในนี้จะมีปลาอะไรบ้างครับ
ในนี้จะมีปลาหลากหลายชนิดนะครับ
อืม
ปลานิลปลาเพียนปลาจาระเม็ดปลายี่สกปลาดุกปลาช่อนนะครับปลาทับทิมนะครับปลาจีนปลาใน
โอ้โหมีเยอะมากเลยนะครับทุกคนมีทั้งหมด8บ่อนะครับบ่อใหญ่ด้วยแต่ละบ่อ
นี้ต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียน เป็นพืชที่ผสมผสานได้กันได้อย่างลงตัวนะครับ ก็มีพืชหลักๆ ก็คือทุเรียนจำปาดะเงาะลองกองส้มนะครับสละมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ทุเรียนนี้เราไม่ซื้อมานะครับ เราใช้เม็ดพันธุ์ทุเรียนบ้าน
อืม
พออายุ2 ปีเราก็เอาตา หมอนทองมาติดนะครับเสียบยอด คือเราติดตาในช่วงนี้นะครับ จะให้ทุกคนดูนะครับสังเกตให้ดีมันคนละสีนะครับ
ใช่ครับ
จากพื้นมาถึงนี้อีกสีหนึ่ง อันนี้เป็นสีน้ำตาลอันนี้เป็นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองสีนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เอาตาหมอนทองมาติดพอมาติดปุ๊บก็มันก็ ดูแล้วมันคนละสีนะครับ
นี่เลยครับทุกคน
ลดต้นทุนไม่ต้องซื้อนะครับถ้าซื้อตอนนี้ราคาอยู่ที่100 กว่านะครับ แต่นี้เราเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ทิ้งๆนะครับ เอามาลงไว้ก่อนใจเย็นๆ2 ปีนะครับแล้วก็พอมาเสียบปุ๊บมันก็โผล่ เพราะรากมันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
นี่
มันเป็นภูมิปัญญานะครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านแท้ๆเลยครับ
จุดแข็งของมันคือ ต้านทานโรคป้องกันโรค200 กว่าต้นนะครับทั้งแปลงเลยครับ เราปลูกพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับที่มีแสงไม่น้อยกว่า 60%
ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับทุกคนมีลูกเต็มต้นเลยครับ
เดี๋ยวจะให้ดูไม้ที่แพงที่สุดของประเทศไทย
นี่เลยครับ
โตขนาดนี้
ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับไม้พะยูงครับ นี่คือต้นของมันนะครับทุกคน10 ปีกว่านะครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีอยู่จำนวน300 ต้นที่ในแปลงพื้นที่15 ไร่เองนะครับ
15 ไร่แต่ว่าสามารถทำได้หลายอย่างเลยครับทุกคน
ทำได้หลายอย่างฐานนี้ก็เป็นฐานที่ ประมงน้ำจืดนะครับก็ประมงน้ำจืดหรือว่าประมงอินทรีย์นะครับ คำว่าประมงอินทรีย์ก็เลี้ยงปลาแบบธรรมชาตินะครับเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติรอให้ปลาของเรานี่ กินพืชผักผลไม้ที่อยู่ในแปลงนะครับแล้วก็ พืชผักที่ปลอดสารพิษนะครับ ปลอดคือเก็บพืชผักผลไม้ลงให้ปลากิน เพื่อสร้างความหมุนเวียนสร้างการลดต้นทุนและการสร้างความเกื้อกูลระหว่าง กิจกรรมแต่ละกิจกรรมนะครับสามารถเกื้อกูลสามารถ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับปลาที่เราเลี้ยงก็คือปลานิลปลาเทียนปลาจาระเม็ดปลายี่สกปลาดุกปลาช่อนปลาในปลาจีน และก็ปลา สุลต่านหรือว่าปลาบ้านะครับ
ที่นี่ปลาจะไม่กินอาหารเม็ดเลยใช่ไหม
กินอาหารเม็ดเลยนะครับคือถ้ามากกว่า12ชนิดปลาจะเป็นระบบนิเวศจับกินกันเอง
ปลาอยากกินปลาเล็กนะครับ
ปลาใหญ่กินปลาเล็กจุดแรกก็คือเลี้ยงปลานิลก่อนเพราะปลานิลมันคลอดออกมามากลงปลาช่อนเพื่อจะแบ่งปลานิลออกให้มีความเหมาะสมนะครับหมดก็คือไว้รองรับผู้คณะเข้ามาอบรมศึกษาดูงานและก็นักท่องเที่ยวที่มาพักโฮมสเตย์ที่นี่นะครับ นี่พื้นที่ที่ว่างนะครับเราก็ลง ทำทุเรียนหมอนทองนะครับนี่อายุก็ ยังไม่ถึงปีนะครับอายุไม่ถึงปี จากกองปุ๋ยที่เราทำนะครับนี่คือกองปุ๋ยหมักภูทรนะครับ นั่นก็ได้มาจากขี้เลื่อยไม้ยางและก็กากปาล์มน้ำมันเรามาหมักไว้นะครับ แล้วก็เราก็ขนมา แจกจ่ายนะครับ ขนใส่ปุ้งกีมากอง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 นะเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
อันนี้ทุเรียนพันธุ์ผสมเหมือนกันใช่ไหมครับ
พันธุ์ผสมพันธุ์พื้นเมือง ผสมพันธุ์จริงๆแล้วเราจะปลูกพริกไว้ทุกต้นทุเรียนนะครับ
เพื่ออะไรครับ
วันบายวันคือในที่เรากว่าจะได้กินทุเรียนนะครับทุเรียนก็ 4-5 ปีนะครับ กว่าทุเรียนจะออกผลเราก็เดินดูทุเรียนก็เก็บพริกไปขายด้วยเพราะพริกมันมีอายุถึง 2-3 เดือนมันก็ออกแล้วนะครับ เพื่อ สร้างรายได้เสริมระหว่างที่รอทุเรียนอยู่นะครับ นะเป้าหมายก็คือเราจะลงวัน by วันทุกต้นทุเรียนนะครับ
ทุกต้นทุเรียนจะมีต้นพริกอยู่ด้วยนะครับทุกคน
คือจะสร้างรายได้ตรงนี้ครับ ต้นนู้นก็ออกลูกดกนะครับต้นนู้นก็ออกลูกดก คือมันจะไม่ว่างเปล่าอยู่หลายปีกว่าจะได้ทุเรียนจะได้รับผลมีฐานเรียนรู้ที่2นะครับฐานเรียนรู้การลดต้นทุนการผลิตนะครับจากการทำปุ๋ยหมักชีวภาพน้ำปุ๋ยหมักแห้งนะครับปุ๋ยหมักแห้งคือปุ๋ยหมักภูทรปุ๋ยหมักน้ำนี้เราทำมาจากไหนจากอะไร เราทำมาจาก เศษผักพืชผักผลไม้ที่เน่าเปื่อยเอามาหมักนะครับเอามาหมักแล้วก็เศษอาหารในครัวเรือนก็เอามาหมักก็ได้รับการสนับสนุน เชื้อจุลินทรีย์จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับสนับสนุนพด1พด2แล้วก็พด6นะครับก็เข้ามาดูนะ
นี่ครับไปดูอีกกันเลย
มันจะมีตัวหนอนเพื่อจะย่อยนะครับ ตัวนี้ตัวทำงานอันนี้พนักงานนะครับพนักงานที่มาย่อย ถึงหนอนนี้เราก็สามารถเอาไปให้ไก่ เป็นอาหารไก่ได้อย่างดีเลยมีโปรตีนอย่างดีเลยนะครับ
ทุกคน ใช้ได้หลากหลายเลยนะครับทั้งช่วยย่อยและเป็นอาหารไก่ด้วยนะครับ
ใช้ได้หลากหลายมันช่วยย่อยและเป็นอาหารไก่ด้วยนะครับ หลายถังนะครับเราก็ใช้หมุนเวียนกันไปนะครับ เศษอาหารก็ได้มาจาก ผู้มาเยือนผู้มาอบรมศึกษาดูงานนะครับเราก็เอาเศษอาหารตรงนั้นมาหมักเป็นปุ๋ย ตะไคร้หอมนะครับ ผ่อนคลายนะครับสูดดมนะครับดมดูได้เลยนะครับ มันจะ รู้สึกผ่อนคลาย
กลิ่นหอมผ่อนคลายมากครับ
แทนยาดมได้เลยนะครับนักท่องเที่ยวถ้ามาอบรมมาศึกษาดูงานรู้สึกมึนหัวรู้สึกเพลีย
ใช่ครับ นี่นะครับ
แล้วเราสามารถเอาไปทำน้ำหวานตะไคร้หอมนะครับน้ำสมุนไพรนะครับทานอร่อยมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ใช่ครับกลิ่นหอมมากด้วยครับ
ผ่อนคลาย ตอนนี้จำปาดะอยู่ในช่วงออกผลนะครับอยู่ในช่วงใส่โครกนะครับใส่โครกเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิธีการป้องกันแมลงวันทองใส่โครกภูมิปัญญาชาวบ้านสืบทอดกันมาเป็นหลายร้อยปีว่าทำไมแมลงวันทองไม่รบกวนจำปาดะ ทั้งที่โครกนะครับมีรูใหญ่กว่าตัวแมลงวันทอง แต่แมลงวันทองไม่สามารถ เข้าไปได้
นี่ครับทับที่หนึ่ง
เรียนรู้ที่หนึ่งก็คือ
พันจำปาดะ
จำปาดะ นะครับและการจัดการก็มีอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันมีอยู่7สายพันธุ์นะครับพันธุ์กวนสตูลวังทองพญาวังน้ำดอกไม้ดอกโดนนะครับ มีกวนสตูลนะครับลักษณะของกวนสตูล แตกต่างกัน นี่สตูลสีทองนะครับมีอยู่ที่นี่ที่เดียวสตูลสีทองนะครับ ดูลักษณะสีทองนะครับนี่
สีทองสวยเลยนะครับ
นี่กวนสตูลนี่สตูลสีทองนะครับ สตูลสีทอง อันนี้พันน้ำดอกไม้นะครับน้ำดอกไม้อันนี้พันทองเกษตรครับ อันนี้พันดอกโดนดอกโดนมันลูกเล็กนะครับลูกเล็กลักษณะอยู่ประมาณกิโลครึ่ง2กิโลนะครับ
ตัวลูกใช่ไหมครับ
ต่อลูกแล้วก็สีเข้มสีก็ออกทองทองนะครับแล้วก็มีวันวังทอง อันนี้ก็ทั้งหมดนี้เคยได้รับรางวัลที่1ของงานจำปาดะแต่ละปีนะแต่ละปีครับ อันนี้พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ปกตินะครับ พันธุ์พื้นเมืองก็นิยมใช้กันแปรรูปทำขนม จำปาดะทอดนะครับ
นี่นะครับขนมที่ใช้มา
ก็มาดูการใส่โครจำปาดะนะครับนี่ยังไม่ได้ใส่นะครับมันกำลังออกอันนี้โตแล้ว วิธีการใส่นะครับ คือ ถ้าลูกโตนะครับถ้าลูกโตก็ใส่ทางปากนะครับ ใส่ทางปาก
นี่เลยครับทุกคนวิธีการใส่
ถ้าช่อหนึ่งสองลูกก็เอาออกลูกหนึ่งนะครับ ก็จะมีคุณภาพแต่ละมันไม่แย่งกันนะครับ
ก็เอาออกได้เลยใช่ไหมครับ
ออกได้เลยครับมันจะได้ลูกคุณภาพที่ดีกว่า
อืม
มันไม่แย่งอาหารกันมากเกินไป คือมาดูต้นนี้เอาดกที่สุดเลยนะครับต้นนี้ลูกใหญ่ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับเอาเป็นต้นเลยนะครับ ต้นสมบูรณ์แล้วก็เอาลูกก็ดกนะครับทั้งที่เราไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ
อืม
เพราะตอนนี้การันตีได้จากค่า pH ของดินนะครับเพราะเราเลี้ยงดินเพื่อให้ดินเลี้ยงพืชแต่ตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้วค่า pH ของดินอยู่ที่ 6.5 6.6 นะครับสูงมากแล้วนะครับ มันพอดีแล้วมันลงตัวแล้วนะครับ
นี่ครับทุกคนด้านนี้มีเยอะมาก
มันกำลังโตมันจะไปออกสุกอีกหลังจากนี้ประมาณ2 เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับ
ถ้าคนอยากทานจำปาดะของสวนที่นี่สามารถซื้อได้ที่ไหนครับ
เข้ามานี่เลยนะครับเราจัด one day trip นะครับเราจัด one day trip กินจำปาดะ ชมชิมชอบจำปาดะกินจำปาดะในสวนทุกๆปีนะครับปีนี้ก็
มีทุกปีเลยนะครับทุกคน
มีทุกปี
ตอนนี้ยังทันใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็จองเข้ามาบ้างแล้วนะครับจองเข้ามาบ้างแล้วว่าปีนี้จะมากินจำปาดะมาเรียนรู้วิธี การทอดหนมจำปาดะสูตรหนมจำปาดะของแม่บ้านที่นี่จะให้ความรู้นะครับ และจะมีอาหารเที่ยงเลี้ยง ค่าหัวอยู่ที่200 บาทเองนะครับ
200 บาทได้ทุกอย่างเลย one day trip เลยครับ
200 บาทเองกินได้ทุกอย่าง one day trip ลองกองเงาะทุเรียนจำปาดะมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็ได้กินอาหารเที่ยงด้วยเบรกด้วยแล้วก็ให้ความรู้รวมค่าวิทยากรค่าสถานที่อยู่ในนั้นหมด200 บาทเบ็ดเสร็จนะครับ
สามารถจองเข้ามาได้นะครับทุกหัวละ200
ลอง
บาทเท่านั้นได้ทั้งอาหารพักเบรกแล้วก็ได้กินจำปาดะทุกคน
ผลไม้หลากหลายที่ออกไปในสวนนะครับ
ก็ได้มาเดินเที่ยวในสวนแบบนี้ด้วยนะครับ
นี่ป้ายของกรมป่าไม้ก็มาติดให้นะครับ
นี่นะครับ จำปาดะ
เมนูพิเศษในช่วงตะลิงออกก็ยำตะลิงปลิง
นี่ครับยำตะลิงปิง
หรือว่าแกงเหลืองปลาดุกใส่ตะลิงปลิง
ครับ
มาอยู่ในช่วงตะลิงปลิงออกก็เราก็มีเมนูนี้นะครับเมนูตามฤดูกาล
อืม
คือเราจะใช้ผลผลิตของเราเนี่ยนะครับเอามาแปรรูปเป็นเมนูอาหารนะครับ เราไม่นำมาจากข้างนอกเพราะเราเป็นออร์แกนิกนะครับ ใช้ไก่ใช้เป็ดใช้ปลาใช้พืชผักผลไม้ของเราที่ในสวนเอามาแปรรูปมารับ แขกนะครับ
ปลอดภัยไร้สารเคมีเลยครับ
ให้แขกกินอย่างปลอดภัยอย่างฮาลาล 100%นะครับ
ใช่ครับทุกคน
ฮาลาลที่มีที่มาที่ไปนะครับ
นี่นะครับเดินกัน
นี่ก็เราเซตพื้นที่ยังไปไม่หมดนะครับยังไปไม่หมด เราก็มีการอนุรักษ์ดินและน้ำลำห้วยมีการเลี้ยงปลา
นี่นะครับทุกคนวันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับขอบคุณทางศูนย์เรียนรู้นะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตัวหนอนตัวช่วยย่อยนะครับ ตัวนี้ตัวทำงาน หนอนนี้เราก็สามารถเอามาทำได้ เป็นอาหารไก่ได้อย่างดีเลยมีโปรตีนอย่างดีเลย
ใช้ได้หลากหลายนะครับช่วยย่อยแล้วเป็นอาหารไก่ด้วยครับ
ใช้ได้หลัก ช่วยย่อย